LACOSTE เป็นคนที่ว่าทั่วโลกนิยมกันมากจน เรื่องราวที่ว่าต่อเนื่องกันมาผู้คนนิยมสูงสุด ก็ดูยังไงให้เป็น LACOSTE หรือจระเข้เนี่ย เราแค่ดูตรงตัวจระเข้เนี่ยมีวิธีดูยังไง ดูยังไงที่ว่าจะให้ เป็นของแท้ วิธีดู หรือว่าขั้นตอนในการดูนี่คือ สมมุติว่าเขาให้เรามีดูได้แบบเดียว เราก็ ดูตรงโดยที่ไม่เปิด เรามาดูตรงนี้ว่า เรื่องราวของจระเข้นี่ เป็นยังไง เราดูนะ จระเข้มีทั้งยุคเก่ายุคใหม่ ดูเนี่ยเขาเขียนเนี่ย ที่เขาบอกมันจะเป็นรุ่นแบบ เขียนคำว่า LACOSTE อยู่ในตัวจระเข้เลยเนี่ย L A C O S T E เนี่ย กลับเป็นรุ่น ที่ว่าเป็นคีบกระจร เนี่ยให้ดู อย่างเงี้ย ถ้าเราเผินๆเรามอง จากในออนไลน์หรือว่า จากที่ว่าคนทั่วไปใส่กันอย่างเงี้ย เราจะรู้ยังไงเราจะทราบยังไงว่าเป็นของแท้หรือของ ไม่แท้คือของเลียนแบบนั่นแหละ อย่างเนี้ยเรามองเข้าไปเห็นไหม เราดูด้านข้างเนี่ย ถัก เป็นระเบียบ ในลิ้นเนี่ยมี ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็ฟันก็จะมีสามซี่ หรือถ้าเก่าไปมากๆมันก็จะหายไปเนี่ยนี่มัน ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะดูนะแท้หรือไม่แท้ จะให้ดูกันแบบ ชัดๆละเอียด เนี่ย บีบลงไปก็ต้อง จากกลางๆลงไปนุ่มนวลน่ะไม่ใช่แข็งโป๊ก เหมือน หรือว่า กางเกงยีนอย่างนั้นนะเออกางเกงยีนยังไม่ฟอกอย่างนั้นนะ ให้ดูไปเรื่อยๆนะ ความนิยมสูงสุดนี่เป็นที่ว่าเราจะต้องมาตรงเรื่องนี้หางของจระเข้เนี่ยบางทีก็จะมีตวัดนิดนึง เดี๋ยวให้ดูนะดูไปตามๆกันว่าตัวไหนเป็นของแท้ของเทียมนะตอนนี้จะมีปัญหาให้ทายแล้วนะ มีเรื่องราว คำถามอ่าคำถามให้ตอบ เห็นไหม นุ่มนวล ฟันก็มีประมาณเนี่ยที่บอกบางตัวก็สองเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามอยู่ที่ความเก่าใหม่บางทีมันก็หายไป แต่หางอันนี้จะมีตวัดนิดนึง วันนี้จะเฉพาะตัวจระเข้แล้วนะอย่างอื่นจะไม่เราเราจะไม่ดูกันเลย นะ ตัวเมื่อกี้ หางเป็นไม่แหลม หางเขาเรียกว่ามนมน นะ ตัวที่สองหางจะตวัดขึ้นหน่อย ชี้ขึ้นหน่อย แต่เนื้อผ้า จับแล้วก็ ความนุ่มก็กลางๆกลางๆลงมานุ่มนวล ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นของเทียม เดี๋ยวคำถามเราของเราจะ เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ตวัดมากหางก็เป็นมนๆ คือตอนนี้คือของที่ว่าทำออกมาตอนนี้เป็นสิ่งที่เหมือนมาก ถ้าดูจากรูปอย่างเดียวบางทีอาจจะ องค์ประกอบไม่ครบอาจจะดูยากมาก เห็นไหมอันนี้ก็เป็นลายชีพกระจร ดูจากเรื่องราวอ่ะชัดๆ แต่ ส่วนใหญ่อะได้จะเย็บเป็นทางเดียวเห็นไหมเป็นระเบียบ นี่เราเป็นเป็นเขาเรียกว่า เราเล่นแบบที่เรียกว่า จระเข้อย่างเดียว นิยมมากก็ต้องเรื่องราวก็ต้องต่อเนื่อง ผู้คนถามไถ่มากันมาก เห็นไหม อันนี้หางไม่แหลม แต่ฟันมันมีบางทีบางอันบางตัวก็มีสองสองสองซี่บางตัวก็สาม เราก็ไม่รู้สาเหตุใดหรือว่ามันอาจจะ หลุดหายไปเลยว่า <laughs> ไม่ทราบ เอาให้ดูเลยนะ แต่ที่ดูมาเนี่ย ความนุ่มนวลเนี่ย หรือว่าเนื้อผ้าเนี่ยจับดูเป็นระเบียบหมดเลยนะตั้งแต่ดูมานะ ตั้งแต่ต้นเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ข้างในก็จะมีเย็บ เย็บด้วยเส้นเอ็นผสม ด้ายเอ็นนั่นแหละเป็นเอ็นเอ็นตกปลานั่นแหละ เอ๊ะดูยากขนาดนี้แล้วเราจะรู้แล้วเนี่ย อืม มาถึงตอนนี้แล้วเรายัง ดูเลยมันก็ นุ่มนวลเหมือนเหมือนกันหมดเลย ฟันมีอยู่ทั้งสองซี่หรือสามซี่ <laughs> หนึ่งสองสาม แต่อันนี้หางไม่แหลมเป็นแบบชีพกระจร เท่าที่ดูมาไม่คล้ายๆกันหมดเลยนะ ถ้าเราจะแยกเนี่ยเป็นของเทียมหรือของไม่เทียม อ่า แต่ได้นี่เย็บขึ้นไปทางบนหมดเลย ทางจุลจระเข้เห็นไหมขึ้นไปลูกกระตายไม่จะขีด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  ปักขึ้นไป เห็นไหมครับ จะไปทางเดียวกันหมดเลย แต่จับดูความนุ่มนวลก็เป็นกลางๆลงมานุ่มนุ่มนุ่มนวลไม่แข็ง เอาตัวนี้มัน นั่นมา อ่ะแต่ตัวนี้เหลือสองซี่ <laughs> แต่หางก็ตวัด อันนี้เป็นการปักปักทะลุหลัง ไม่ทะลุปักอยู่ข้างในแล้วก็พับเอา ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ ปักแล้วก็พับเอา มาดูเสื้อยืดดีกว่า เอ๊ะมันดูคล้ายขนาดนี้แล้วตัวไหนแล้วจะแยกออกตัวไหนเป็นของเลียนแบบเนี่ย สงสัยวันนี้คงดูยากแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้หางแหลมแล้วเห็นไหม เออ ได้ก็ยังปักไปทางเดียวกันอีก ความนุ่มนวลก็นุ่มนวลเหมือน เหมือนเดิมนั่นแหละ ฟันมีสามซี่ ลิ้นตรงแดงๆอ่ะ งานเป็นระเบียบนะ แต่หางหางไม่หางหางหางมีมีงอนขึ้นไปหน่อยงอนขึ้นหน่อย เขาเรียกว่าตวัดขึ้นน่ะ การเย็บเป็นระเบียบมาก แล้วเราจะทำยังไง ตอนนี้ อ้าวตัวนี้หางไม่แหลมอีกแล้ว แต่แต่การปักนี่เขียนคำว่าลา LACOSTE นี่อยู่ในในตัวนี่ก็คือ ถึงขั้นเป็นระเบียบนะ ก็ฟันก็มีสามซี่ แต่การใช้การมันเวลาความเก่าของเวลาการเวลาเก่าลงไปมันก็จะเป็นแต่ละตัวมันก็จะเป็นบางทียับยับยุยี่ปั่นเครื่องหรือว่าบางทีทับทับกันไปเนี่ย มันก็ทำให้เราดูบางทีเขวได้นะ เห็นไหม การเย็บก็ยังเป็นระเบียบอยู่ คือก็ยังไปทางเดียวกันอยู่ ตัวจระเข้ก็ ก็ดูก็ยังหางไม่ตวัดเหมือนกันอีก ไปต่อเลย แล้วจะดูยังไงวันนี้วันนี้วันนี้ศึกหนักแล้ว แต่ดูจริงๆก็ดูไม่ยากหรอกครับ อ่าตอนนี้เป็นชีพกระจร ตอนนี้จระเข้ อ้าปาก เป็นชีพกระจร แต่เบื้องต้นจับแล้วนุ่มนวล ของเลียนแบบตอนนี้เหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งดูยากมากต้องจะให้สำเร็จจริงๆต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดแต่อันนี้คือเบื้องต้นดูยังไงให้เป็นของแท้ ดูแล้วก็ยังเหมือนกันหมดนะ อันนี้หางไม่ไม่ไม่แหลมไม่ไม่งอนไม่ไม่แหงนตวัด เป็นหางทรงมนมน ทรงมนมน จับแล้วก็นุ่มนวล โอ้ศึกหนักไหมวันนี้ แต่เดี๋ยวเรามีคำเฉลยเลยนะดูว่าตัวไหนเป็นของเทียมนะครับเท่าที่ดูมา ตัวนี้หางแหลมแล้วเห็นไหม อ่าหางแหลม แหลมแต่ไม่ค่อยตวัด ก็เป็นชีพกระจรแต่ก็การปักยังเรียบร้อยทุกตัว อ่าทำไมอ่าหรืออาจจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กบางทีเอาฟันมันจริงๆมันมีสามอะแต่ไม่รู้มันบางทีซักไปซักมามัน อาจจะหดไปหดมา นี่ก็ยังเป็นระเบียบ เห็นไหม ดูนะพอพอรู้คร่าวๆไหมว่า ตัวไหนเป็นของแท้อ้าวมาตัวนี้ รู้สึกหน้าตาจะ ตัวนี้หน้าตาจระเข้จะแปลกๆแล้วนะ <laughs> หางจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วนะ ลูกตาก็ใหญ่กว่าเขา เห็นไหม ฟันก็เหลือแต่ซีกเดียว เป็นชีพกระจรเหมือนกัน อ่า ดูนะตัวไหนการจับก็นุ่มนวล ตัวแผ่นนี้ก็นุ่มนวลนุ่มนวล นุ่มนวลเหมือนกันหมดเลยเนี่ย แต่ฟันจระเข้เหลือซีกเดียว ลายทางของเย็บนี่ก็ เป็นระเบียบแต่หน้าตาจะผิดไปนิดนึง เรามาดูนะ คร่าวๆเลยนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็ เป็นระเบียบแต่ลูกตาก็เข้าหมวดที่ดูมา พอรู้กันยังว่าตัวไหนเป็นของแท้ตัวไหนของของเลียนแบบ ความนุ่มอะไรก็เหมือนกันหมด หางแหลมแหลมเลย หางแหลมนี่เราว่าบางทีเป็นบางครั้ง ความยืดหยุ่นใส่ดึงไปดึงมามันก็มีผลนะ หางแหลมหางตวัดหางอะไร แต่ฟันก็ รู้สึกว่า จับดูก็ มันน่าจะมีแหละมันจะกุดมันใส่แล้วหายไป แต่ละประเทศผลิตก็คือ บางทีก็ แตกต่างกันไปนั่นแหละ อ้าวตัวนี้ทำไมหาง ดูสิลูกตาใหญ่กว่าปกติเลย ลองลองมาจับดู เออความนิ่มจะแข็งกว่านิดๆตัวนี้ จะแข็งกว่านิดๆแต่หางทำไมอย่างนั้นน่ะ ฮะเย็บได้ก็เป็นระเบียบหมดแต่ได้หลุดราง ฟันก็เหลือซีกเดียว เห็นไหมครับ ความนิ่มก็เหมือนกัน จระเข้ก็ปากรู้สึกปากปากข้างบนจะ แหลมเปี้ยวเลยนะ ตรงปลายปากตรงเนี้ยจะแหลมเลยนะ ลูกตาก็ใหญ่ เรามีหรือยังตอนนี้พอทราบยังว่า เป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยตอนตอนตอนนั่นเลยดูยังไง ดูแบบรวดเร็วให้เป็นของดูให้เป็นของแท้ <laughs> อ่า เห็นไหมนี่อยู่ในกรอบเลยเห็นไหม อยู่ในกรอบหมด LACOSTE ก็คือฟันเฟินก็ครบเลย ตัวอักษรก็เป็นระเบียบหมด ความนิ่มก็ เหมือนกัน วันนี้ดูยังไงต้องดูดูให้เป็นของแท้แน่นอนตอนนี้ ในออนไลน์เยอะมากก็ทำให้เราสับสน เห็นไหม ฟันสามซี่แต่จริงๆแล้วก็คือสามซี่นะแต่บางทีซักไปซักมามันดึงได้มันดึง ใส่ไปใส่มาแล้วมันดึงหายไปอาจจะเหลือสองซี่ หรือยังไงก็ไม่ทราบ หางนี่ตวัดหน่อยงอนหน่อย จระเข้ก็อ้าปากตาเขาไม่กลมนะ ตาเขารู้สึกว่า จะเว้นได้นิดๆนะตาเขาอะ แต่งานพอดูทราบใช่ไหมครับ อ่า ความนุ่มนวลก็ เป็นปกตินะ หน้าตาก็ อ่ามีฟันอันนี้สองสามซี่เนี่ย แต่นุ่มนวล แต่ผมเราจับดูเราจะรู้เลยว่า เบื้องต้นน่ะแต่จริงๆดูองค์ประกอบมันต้องดูทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าหลังๆขั้นตอนการผลิตเหมือนมาก ตัวนี้ก็ได้เป็นระเบียบหมด ลูกตาก็ ก้ำกึ่งนะ อ่า อ้าปากมา ฟันก็มีสามซี่นะแต่มัน ซักดึงไปดึงมา เราดูกันให้เป็น ดูกันให้เป็นของแท้แล้วกันนะอ้าว อ่านี่หางเรื่องแหลมหน่อย ได้เป็นระเบียบ เป็นแบบชีพจรขา ขามีแหลมแหลม หกแหลม หกแหลม ความนิ่มนี่พอกันหมดเลยนะที่ดูมามีตัวหนึ่งที่ว่าแข็งกว่านิดๆแต่ไม่ไม่แข็งมากความนิ่มของตัว Crocodile เนี่ยไม่ใช่ Crocodile ขออภัย <laughs> LACOSTE คือจระเข้นั่นแหละ นะอันนี้อันนี้หน้าเหมือนกัน อันนี้ตัวเหมือนกันหมด เรามีในใจแล้วยังว่าตอนนี้คือของเลียนแบบนี่มีตัวไหน ดูให้เป็นของ <laughs> ว่า ดูให้เป็นของ แท้เนี่ยอย่างอย่าง คนใส่มาอย่างเงี้ยเรามองเนี่ยอ่า อ่ะตัวนี้ตัวนี้ชัดเลยนะตัวนี้ จระเข้ก็เป็นระเบียบมาก ลูกตาก็ ดู ลูกตา มาตรฐานนะก็คือ ได้ขนาดของเขาอะ ตอนนี้ก็คือ เราจะเฉลยเลยนะครับ ในหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดเลย ยกเว้นมีของเลียนแบบอยู่ สองตัว สองตัวพวกเราคอยทราบเคยทราบไหมทราบไหมครับว่าคือตัวไหน คือมียกเว้นแค่สองตัวเองว่าเป็นของเลียนแบบ เรามาเฉลยเลยครับ ตัวแรกก็คือ ตัวนี้แหละ ที่ว่าเป็นของเลียนแบบ แต่ตัวนี้ถ้าใส่ใส่ใส่อยู่หรือว่าดูออนไลน์เราดูเห็นหน้าหน้าตาจระเข้เราก็ทราบลูกตาใหญ่กว่า เย็บที่หางก็คือหลุดหลุด เพราะว่าหลุด หลุดเขตออกไปอย่างเงี้ย ตัวชีพกระจรก็ มั่วหมดเลย ถามว่าดูยังไงอ่ะทีนี้เรามาเทียบเลย เห็นไหมชีพกระจรก็ตื้นกว่า งานสู้ไม่ดูเท่านี้ดูทีเดียวก็รู้แต่ถ้าใส่ในอกในอกแล้วเราไม่สังเกตเราไม่ทราบเลยนะว่า เป็นของเลียนแบบ ดูคางจระเข้สิครับคางนี่ก็เบี้ยว ฟันก็มีซีกเดียว ตาก็ลูกตาใหญ่กว่า ตาลูกตาใหญ่อ่ะจุดนี้ก็คือหางนะ หางก็ไม่ใช่แล้วนะ ปลายจระเข้ปาก ปลายแหลมปากด้านบนก็แหลมกว่า นะไอ้ตรงชีพกระจรตรงนั้นก็ คลื่นน้อยกว่า ตรงหางหางไอ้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 ตรงไอ้ขามันก็มั่วหมด ขาไม่รู้ว่าเป็นขาเปล่าสองข้างที่สองฝั่ง ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยชัดมากแต่ น่าจะมันหด อันนี้ก็มีเล็บสามอันขาเห็นไหม ชีพกระจร จุดบอดหลายหลายอันแล้วไอ้ตรงช่วง ช่วงท้อง ช่วงขึ้นไปช่วงเนี้ย เห็นไหมขีดก็มั่วหมดเห็นไหม ช่วงนี้ขีดก็ไม่เหมือน สรุปแล้ว พอทราบคร่าวๆไหมถ้าดูด้วยตาเนี่ยเห็นไหมคาง คางด้วยเห็นไหม สรุปแล้วตัวสีน้ำเงินตัวนี้คือของ เลียนแบบนะ ดูให้เป็นของแท้ <laughs> เห็นไหม ดูยังไงให้เป็นของแท้ ตัวที่สอง นี่หายไปไหนแล้ววะ ดูไปดูมาหายครับ อ่า ตัวของตัวที่สองก็คือเป็นของเลียนแบบ เราจะมาเทียบกัน ตัวที่ชัดๆ ตัวนี้ดีกว่า เราดูปลายหางเห็นไหม ปลายหางก็ ไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหม ปลายหางจะเป็นทรง ลูกตาก็ เป็นจุดใหญ่ๆสีดำ จุดดำเลยใหญ่ๆปากด้านบนก็ไม่เหมือนกัน ปากด้านบนเนี่ย เรามาดูตรง ช่วง ขา ตัวก็จะ เดี๋ยวมาดูจุดบอด ไอชีพกระจรนี่ก็ไม่เหมือน ชีพกระจรคือ ขึ้น ขึ้นไป ตรงนี้ตวัดมากกว่า ก็คือ มีการเคลื่อนไหวมากกว่าชีพกระจร ฟันอันนี้ไม่มีเลย มีซีกหนึ่ง อันนี้มีสามซีกสีเขียว และยิ่งช่วงนี้ไม่เหมือนเลย ช่วงปากเห็นไหม ช่วงปาก สั้นกว่า ปากเนี่ย ตรงนี้จะยาวกว่า ไอ้ช่วงแดงๆก็ แดงๆก็ไม่เหมือน ก็คือหน้าตัวนี้หน้ามันจะทื่อๆแล้วหักลงคอเยอะตัวสีน้ำเงิน พอทราบนะครับดูว่าให้มันเป็น ดูยังไงให้เป็นของแท้ เห็นไหมครับ เราเอามาดู แล้วสองตัวที่เลียนแบบก็คือสองตัวนี้ ตัวหนึ่งของแท้ก็คือสีเขียว สุดแล้วพอดูตัวดูตัวจระเข้ยังไงให้เป็นของแท้นี่ก็คือพอทราบนะครับ